สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PingShiRo Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Cookierun Kingdom อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิวสิ่งที่มันอัปเดตใหม่ แล้วก็นี่เลยครับ ของดี พามพัง ปราสาท สิบสาม ผมรอมาตั้ง สิบห้า วัน ในที่สุดมันก็สร้างเสร็จแล้วเว้ย ผมก็เก็บตังค์รอจัดสกินมันเลย มา มาอวด มาอวดปราสาท นี่ โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง ไหนดูดิ นี่ไงช่องสกิน โอ้ย เวลสี่สิบอีกสองตัว เฮ้ย เงื่อนไขไม่เห็นจะยากเลย easy โอ้โห เฮ้ย มันต้องมีอีก มันต้องออกมาอีกเรื่อยๆ สกินอะ โอ้โห ไป จัดไป สองล้าน โอ้ย ตังเกือบหมด โอ้โห อย่างสวย ส่องกัน ส่องขอส่องหน่อย สวยงามอ่ะ โอ้โห คุ้มค่าการรอคอย ที่ผมอัพปราสาท สิบสาม นี่ก็เพราะว่า หนึ่ง สกิน และก็นี่เลยครับ ฟาร์มแกะสายไหม โอ้โห ไม่มีไม่ได้ อยากได้มาก ถึงกับรอมา สิบห้า วัน จะวางตรงไหนดีวะเนี่ย ไอ้ฟาร์มแกะมันอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ตรงนู้น จะวางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปเรียง แปดชั่วโมง รอไป น้ำพุด้วย อัพน้ำพุ สี่ชั่วโมง โอ้ย หกแสนเอง โอ้ ตังเกือบหมดแล้วทุกคน อ่ะมา เรามาดู เมื่อวานที่เกมอัปเดตเข้ามา บ้านคุกกี้สองชั้น ทุกคนเห็นตรงนี้ใช่ไหม มันเป็นสองทับสี่สิบนะ จากเมื่อกี้ตอนแรกอะ มันจะต้องเป็นสองทับสามหก เพราะของผมมันเป็นปราสาทสิบสองตอนแรก ตอนนี้ถ้าผมเอาไปรวม เอาไปรวม ปุ๊บ มันจะกลายเป็นศูนย์เว้ย ศูนย์ทับสี่สิบ แต่จริงๆอะผมต้องสร้างเพิ่มได้สี่อัน แต่เกมมันไม่บอก อันนี้คือไม่รู้ว่าระบบมันบั๊กหรือว่า มันอะไรยังไงนะ แต่คือเหมือนเกมมันพยายามให้เราอะนับแบบใหม่ เออ คิดว่ามันไม่ใช่บั๊กแล้วกัน มันคือการนับแบบใหม่เว้ย เห็นว่าเมื่อกี้มันกลายเป็นศูนย์แล้ว ถ้าเรากดแยก มันก็กลับมาเป็นสอง คือทุกคนอะตอนแรกเมื่อวานนี้ถึงกับตกใจอะไรกันเต็มไปหมด ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตกใจกันทำไม มันคือวิธีการนับแบบใหม่เว้ยเนี่ย มันกลับมาเป็นสองแล้ว เพราะว่าไอ้บ้าน บ้านหนึ่งชั้นมันหายไปไง มันก็เลยกลายเป็นศูนย์แค่นั้นเอง เพราะมันกลายเป็นสองชั้น เนี่ยเดี๋ยวผม ผม โอ้ย ผมนี่ ตัวคนทำงานหมด ผมต้องสร้างเพิ่มได้อีกสี่ เพราะตอนนี้ผมมีสามสิบหก เห็นปะ เนี่ยเพิ่งอัพปราสาทขึ้นมาใหม่ๆเลย มันยังไม่ขึ้น มันก็ไม่ได้บอกอะไรเราว่าเราอ่ะยังสร้างไม่ครบ มันน่าจะเปลี่ยนวิธีการนับแหละ ไม่น่าจะใช่บั๊ก อืม ผมคิดว่างั้นนะ แต่ถ้าเกมจะเปลี่ยนให้เป็นเหมือนเดิมก็ ก็ได้ เออ แต่ยังไงมันก็ดูง่ายอยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็สวยงาม เข้าไปดูใกล้ๆ ผมชอบจักรยานมันมากเลย จักรยานส้มอ่ะ ชอบสีส้ม นี่ อันนี้มันเพิ่มเข้ามา รอชมฝีมืออันน่าทึ่งได้เลย เยี่ยมเลย ดีไซน์เป๊ะเวอร์ มันแอบ มันแอบเพิ่มอะไรเข้ามาเว้ย ไอเหมืองแม่งยังไม่มาเลย ไอนี่แม่งมาแล้วเว้ย น่าจะมาแซงเหมืองด้วย ไม่รู้คืออะไรจะมา อืม แล้วมันจะมีตัวพวกคุกกี้ แม่งมาอยู่ตรงมุมนี้ได้ไงก็ไม่รู้ โคตรงงเลย แม่งชอบเข้าไปเดินอยู่ในมุมนั้นน่ะ อืม แล้วมีอะไรอีกนะ อ๋อ หอคอย หอคอย หอคอยเค้ก ไต่ไปถึงไหนกันแล้ววะ โอ้ ไปสิบห้า สิบหกกันแล้ว มีคนรีบ กุญแจคือแบบว่านานมาก ชั่วโมงละหนึ่งดอก แล้วแบบด่านหนึ่งใช้ ด่านหนึ่งใช้หก ก็คือวันหนึ่งอะจะลงได้ประมาณสี่ด่าน ถ้าไม่รวม ถ้าไม่รวมด่านที่แบบว่าเป็นหีบสมบัติที่จะใช้เยอะหน่อย ใช้สิบสอง อันนี้ต้องใช้สิบแปด แต่ผมเปิดไปแล้วไง ซึ่งเราอ่ะ มันมีเวลาประมาณ ห้าสิบสาม วัน ห้าสิบสี่ วัน กุญแจฟรีทั้งหมดอ่ะ ประมาณ พันสามร้อย กว่า พันสามร้อย กว่า ถ้าเกิดว่าข้างบนอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันจะใช้เยอะขนาดไหน เราก็ต้องประหยัดไว้ก่อน ถ้าเกิดใครเล่นด่านที่แบบว่ามันมีสองชั้น เอ้ย สองด่านอ่ะ ชั้นหนึ่งมีสองด่านอ่ะ อย่างเงี้ย ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม มีสองด่าน เราก็เล่นแค่ด่านเดียวแล้วขึ้นเลย ไม่ต้องเล่นสองด่าน เออ ยอมเสียของหน่อย แต่ประหยัดกุญแจ ถ้ากุญแจเราเหลือตอนแบบวันท้ายๆเราค่อยกลับมาเคลียร์ก็ได้ เออ เราสู้เราขึ้นไปข้างบนให้เร็วดีกว่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้างบนน่ะ มันจะใช้กุญแจอีกมากแค่ไหน ตอนนี้ไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่คน มีคนคาดการณ์ว่ามันจะหกทุกด่าน ยกเว้นด่านสมบัติ อืม อันนี้ตอนแรกผมก็ ตอนแรกผมก็คิดไม่ออก อยากได้ของก็เลยจัดไปแล้วสองด่าน ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเรียนรู้กันไป อันนี้ผมก็บอก พยายามบอกอยู่ว่าให้ประหยัดกันไว้ก่อน แต่คนอื่น คนอื่นจะเก็บผมก็ไม่ว่าอะไรนะ แล้วแต่คนเล่นนะ แล้วแต่สไตล์คนเล่น เออ ส่วนตอนนี้ไม่รู้ว่าใครไปถึงไหนกันแล้ว แต่ของผมนี่ไม่ถึงไหนเลย บางคนอาจจะไปไกลแล้วก็ได้ ใครไปไกลแล้วก็ช่วยบอกหน่อยนะครับว่าบนๆแล้วใช้เยอะขนาดไหน ตอนนี้ก็สามารถเช็คคนที่ตีได้แล้วนะครับ คือระบบเนี้ยโคตรของโคตรดี ดีที่สุดแล้วมั้งในการอัปเดตครั้งนี้ นอกจากบ้านที่รวมได้ เนี่ย ดูดิ โคตรดี ส่วนเมื่อวานที่ใครถามว่าตีไปแล้วไม่ขึ้น เมื่อวานไม่นับนะครับ เพราะเมื่อวานมันอัปเดตตอน แปดโมง คนตีตอนสี่ทุ่มของวันก่อน มันเลยไม่นับครับ คือตอนนี้ระบบผมมาอัดตอนที่แบบว่ามันเป็นอีกวันหนึ่งแล้วไง อันนี้คือไม่มีผิดพลาดแล้ว นับทุกคนที่ตี ไม่มีแบบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะอย่างเงี้ย ใครไม่ตีไล่จี้กันได้เลย ไม่ต้องมานั่งถามหาส่งลงส่งรูปอะไรกันแล้วครับ ระบบเนี้ยโคตรดี ตอบโจทย์มากสำหรับทุกๆกิลด์ เกมนี้ยิ่งอัปเดตยิ่งน่าเล่น ยิ่งสนุก พรทองคำ จะหาได้ไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวเอารูปมาแปะแล้วกัน พรทองคำอ่ะ คือพรทองคำอ่ะ มันจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย เพิ่มตังค์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคำนวณดูแล้ว เมื่อวานนั่งหาตั้งหลายอัน จนผลสรุปออกมาแล้ว มันเพิ่มเฉพาะของไอ้พวกที่มัน ของหายากอ่ะ ของที่มันระบุไว้อ่ะ ในประกาศอ่ะ มันจะมีอยู่ประมาณสิบกว่าอย่างอ่ะ ที่มันทำยากๆอ่ะ เออ นั่นแหละ มันจะคูณในพวกของพวกนั้น ครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกของที่อยู่กับในพรทองคำอ่ะ มันจะมีอย่างอื่นด้วยใช่ป่ะ พวกของทำง่ายๆอ่ะ มันจะไม่คูณนะ มันจะได้ราคาเก่า เออ ผมก็คิดว่ามันเป็นการล่อให้เราใช้ของที่ทำยากๆมากเลย เพราะส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำของยากๆมา มันใช้เวลานานไง เขาก็จะไม่ขายกัน เขาก็จะแบบดอง ดอง กดปัดทิ้ง ปัดทิ้ง แต่พอเงี้ย พอมันขายได้ราคาแบบกำไรมากขนาดเนี้ย มันเป็นการซื้อใจเว้ย ว่าแบบ เออ ได้เงินเยอะ แล้วค่อยไปทำ ทำเรื่อยๆเอา หรือว่าจะไม่เอาตังค์ เออ ก็แล้วแต่คนเล่น แต่สำหรับผมอะ ผมขายยับหมดอะ ของผมทำสู้ตลอดอยู่แล้ว อืม ก่อนที่คลิปมันจะยาว คลิปนี้ก็แค่จะมาอวดปราสาทเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ให้ดูบ้านสองชงของฉัน โอ้ ดูกี่ทีก็สวย สวยจริงๆนะ คือไม่ต้องกลัวการขึ้นปราสาท สิบสาม ก็ได้นะ มันไม่ มันไม่ได้น่ากลัวนะเว้ย ไม่ว่าจะปราสาทไหนก็ตามอ่ะ ของไม่ต้องดอง ขึ้นมาเลย ทำสู้เอา ผม ไอของที่ผม แต่ก่อนผมก็ดองนะ แต่ตอนเนี้ยของที่แม่งดองอ่ะ แม่งหมดแล้วเว้ย ดองไปมันก็ใช้จนหมดอ่ะ เออ เราก็ยังไงเราก็ต้องทำใหม่อยู่แล้วเว้ย ดองไปก็เท่านั้นแหละ ทำสู้ ทำสู้ อันไหนน้อยทำ อันไหนน้อยทำสลับวนไป บริหารจัดการกันดีๆ โอ้ ดูกี่ทีก็สวยปราสาท โอ้ อีกแล้ว <laughs> อืม มีอะไรยังไม่พูดไหมวะเนี่ย ระบบใหม่มีอะไรอีกวะ อ๋อ อันนี้ อันนี้กิจกรรมนี้ผมว่าไม่ดีอ่ะ ไม่ work รอบนี้ไม่ work เลย ไอ้สุ่มกระดานเนี่ย แย่มากอะ เนี่ย คือมันทำได้ตลอดนะ แต่มันต้องมานั่งกด เพราะคือมันแจกน้อยมากเว้ย เออ คือแบบกว่าจะได้สุ่มทีหนึ่งอะ ไม่คุ้มอะ จริงๆ คือถ้าเกิดใครจะมาสุ่มตรงเนี้ย ไปเติมเพชรสุ่มหาตัวมันยังดูง่ายกว่าเลย เออ เพราะมันก็สุ่มในตู้ได้ มันหาได้เหมือนกัน เฮ้ย <chuckles> กิจกรรมยังไม่ค่อยเสร็จเลยผม ผมค่อนข้างที่จะดองแล้วขี้เกียจทำ ตัวใหม่ ผมว่าตัวเนี้ยใช้ได้เลยนะ เอาไปคอมโบกับคุกกี้รสมิ้นท์น่ะ น่าจะยิงกระจายเลย เนี่ย มันเหมือนเป็น skill skill มันเป็น buff อะ เป็น buff สิบวิ เพิ่มความเร็ว ยิงกระจาย โอ้โห โคตรเดือด ตัวแท้งตัวหน้า หน้าก็สั่นกันบ้างแหละ คลิปเริ่มยาวแล้ว ผมว่าผมเอาเท่านี้คร่าวๆดีกว่า ให้ดูปราสาทกันไป เดี๋ยวนี่เลย โอ้โห สวย บอกเลยว่าสวย เสียดายว่ายังไต่ไม่ถึง master อยู่ไดหนึ่งอยู่ ล้มลุกคลุกคลานอยู่ เดี๋ยวรอ รอน้ำพุเสร็จ เดี๋ยวค่อยแคปภาพสวยๆทีเดียว ก็ขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ช่วยกดแชร์ด้วยจ้า